ตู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  ไปลุย เฮ้ย เหมือนตำแหน่งไม่ค่อยถูก แต่ไม่เป็นไร หวัดดี XYD ครับผม <sighs> ท้องเสีย สี่จี้เหลือหนึ่งจี้ ตอนหน้าเขามีสาม พอยซัน เขาก็น่าจะมีสามเหมือนเดิม เอ้าผมลืมฮิว รู้จักพี่อัดแอบซิดไหมรู้จักครับ สวัสดีอเล็กท้องเสียต้องกินไก่จ๋อเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย ทำไมหรอคิดถึงพี่อัดเหรอ <coughs> ขอบคุณสำหรับ2ไลค์ด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงกินข้าวนิดนึงนะครับ พอดีหิว ไม่ดูพี่อัดนานเข้าไปไหนแล้ว ทำงานครับ ทำธุรกิจส่วนตัว คือ stream เกมแล้ว ได้เงินน้อย แล้วมันไม่พอที่จะเลี้ยงครอบครัวครับ เขาก็เลย ไปทำงานดีกว่า โคนาไก่จ๋อดอกไม่เคยดูอ่ะ ขอบคุณอีกหนึ่งไลค์ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ชนะให้ได้5ครั้งนะ แล้วก็ปิดทีม ซึ่งไม่รู้ว่า จะเร็วกว่าเมื่อวานไหม โอ้บีทมีปากซีเรียสว่ะ อะไรวะเนี่ย อย่างงง ผมจะลองใช้สูตรไม่กดเล่น3ตานะ ดูดีว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวไม่กดเล่นจนกว่า แพ้นเราจะตาย เรามี7ตี้แล้ว โอ้โห อึดว่ะ โอเค เราได้ตีก่อน ชิบหายละ เราตีก่อนปุ๊บเขาตีเราตายใช่ไหม อะไรวะเนี่ย เขาตีเราตายปุ๊บ เราก็ได้ตีเขาก่อน ได้ เกาะเขาน่าจะมีเต็มที่คือ160จัดไป โอ้ใส่เกาะ60เองเหรอ สวย สองละสองละ <coughs> ยาวป้ายาวป้า เหมือนเดิมลองไม่เล่นจนกว่าแพนจะตาย โอเค <coughs> ตอนนี้เขาต้องตีแล้วแหละ ใส่การ์ดแบบจัดเต็ม ฟักทองด้วยเต็มที่เฮ้ย อะไรครับเนี่ย การ์ดล้นการ์ดล้นเอาอะไรออกดี เอาเป็น ล้วง ชัวชัว ชัว แล้วก็อันนี้ชัวชัวชัว จัดไป โอ้ย โอ้โหไม่ตายด้วย ไม่รอด เสียจี้ฟรีสี่จี้เลย ผิดแผนผิดแผน อืม <coughs> ไปฟาร์ม โซ SAOIF โซอีฟเหรอ คืออะไรวะ บายบายครับผม เสียงลายเข้าขออภัย ตูม ตูมโหเหลือสี่ ชิบหายละ ไปรอดเว้ยโอ้ยเหลือ22อืม โอเคเหลือ2ตาครับคุณผู้ชม ไปยาวไป <coughs> เขาต้องเอาบีทมาเคลผมแน่ๆ ขโมยจี้ดีกว่า <coughs> แล้วก็ล้วงไม่น่าได้เดี๋ยวบีทเขาน่าจะตีผม แต่ลด speed ได้อยู่ จัดไป <coughs> โอเค ชัวร์ <coughs> นกเขา speed เยอะกว่านะครับเขาอาจจะตี บีทผมตาย ผมแย่ไปหนึ่งที โหนกเขา speed 61เลยอะ อ้าวไม่เล่นด้วย ไม่เล่นก็ชนะเลยครับอย่างงี้ให้บีทรับตีนให้ โอ้โหการไม่ออก แย่ละ อย่างนี้แล้วกัน เอาแบบนี้ดีกว่า ยังไงบีก็ตาย ทีเดียวจุกๆโคตรแรง อุ้ยเกือบตาย เขาน่าจะเหลือการ์ดแค่2ใบไม่น่าจะฆ่าผมได้ ยังไงเพื่อนคิดหนักเลยการ์ด2ใบเอาใบไหนดีวะ จะเอา damage จุกๆไปเลยดี2ใบ หรือยังไงหรือใส่โล่ดี2อันโล่80โล่80กับเลือดอีก25ยังไงดีนะ อ่ะใบเดียว โอเค 4แล้วครับ อีกตาหนึ่งครับ เหมือนเดิม 3 ที แต่สูตรเนี้ยเราต้องมั่นใจก่อนนะว่าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีล้วง เออ งับ สวกเขาเหลือ2จี้ อ่ะ ก็เหลือ2จี้เหมือนเดิม ทีนี้ตาเรา2จี้ไม่น่าจะทำอะไรได้ แล้วก็ไม่มีจี้ให้ขโมยด้วย แบบนี้แล้วกัน ตูม ตูม อือ เขาก็เหลือ2จี้เหมือนเดิม ก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ขโมยอยู่ดี แต่2 skill เขาไม่น่าตายอ่ะ แต่บีทผมอาจจะตาย โอ้160โคตรแรง โอ้ย อุ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เคลียร์บัฟไปก่อน เขามี2ใบ เออ ตานี้มีแววว่าจะแพ้ 1 2 3 4 damage เขาเนี่ย น่าจะ120 ถ้า2ใบ เอ้า เราได้ตีก่อน เราเลือดน้อยกว่า เฮ้ย speed เท่ากันไง แต่เราเลือดน้อยกว่า เราเลยได้ตีก่อน โอ้ย ดวงดีว่ะ ผม speed 58นะครับ แล้วก็ นกตัวเมื่อกี้ก็ speed 58เหมือนกัน <laughs> แล้วผมเลือดน้อยกว่าผมเลยได้ตีก่อน ไอ้ผ่านแล้วโอเค 5 ตาแบบ easy 18 นาทีนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปกันเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบายครับผม